เราจะต้องจองก่อนล่วงหน้าประมาณหนึ่งเดือนเป็น top ห้าเลยแหละของบาร์ไม่ก็เหมือนไม่ได้อยู่ที่สิงคโปร์เลยเพราะว่าแล้วเราก็อยู่กันที่ Atlas นะคะ มองกล้องอยู่ไหนวะ สวยมากเดี๋ยวเรา insert รูปให้ดูไปดูว่าแบบสวยมากแล้วเป็นมุมถ่ายที่แบบสวยมากจริง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
Klappa takten alla var, var. Full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen. Slå på stort, det har vi alltid gjort. Så det är full fest, full fest hela dagen.
ที่เนี่ยเขาไม่เขาก็จะมีกฎว่าการที่จะมาใช่ไหมต้อง book ล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งเดือน เพราะว่าประมาณเดือนที่แล้วเราก็ดูคิวกันว่าเราอยากจะมา แต่ปรากฏว่าคิวเต็มหมดเลยจ้าทั้งมื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็น เราก็จองล่วงหน้าประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ห้ามใส่รองเท้าแตะแล้วก็ต้องมีสูทนิดนึงเราก็เลยค่อนข้าง ตอนนี้เราขอเขาขึ้นมาไม่ได้ขอเขามีเวลาห้านาที เพราะว่ามีคนจองชั้นนี้เอาไว้นะคะ เป็นชั้นที่สองแต่ไปดูวิวสวยมากคนชอบถ่ายมุมนี้ทุกคน
Fest hela dagen. Slå på stort, det har vi alltid gjort. Så det är spolar gå glad. Ja.
ก็เดี๋ยวเราไปลงไปข้างล่างไปกินข้าวกันไปดูว่าเราออเดอร์อะไรกันมาบ้างนะคะ ไปไปไปตอนนี้เราก็จะไปสั่งอาหาร เดี๋ยวมาดูหน้าตาเมนูอาหารของเรา เรา plan เอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราอยากจะทานอะไรนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันเราเนียนขึ้นไปถ่ายรูปนะคะ นี่ก็คือ oyster ที่เขาสั่งแต่ว่าคุณไม่ทานก็เลยเป็นของเราทั้งหมดเลย ส่วนคุณทาน olive oil ทุกคน
Good evening. Just wanted to let you know this is the Lafayette and this is the Grand Palais.
โอเค thank you.
Thank you. And this ramekin here is for the seat for the
Klappa takten alla var, var. Full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen. Slå på stort, det har vi alltid gjort. Så det är full fest, full fest hela dagen.
อันนี้ของเขานะคะ เขาเลือกเป็น เป็น pork right and คุณแมทเป็น beef ก็คือดีหมดเลย วิวก็ดีอ่ะเนาะ
Fest, full fest, full fest hela
มาแต่เราไม่
Smått och stort, det har vi alltid gjort, så det.
เป็น my turn นะคะทุกคน อาหารให้ แล้วก็จะเป็น อืม ให้ความรู้สึกแบบว่า คอหมูย่างกับซอสหมูแดง ที่จานละพันกว่าบาท เมนูสุดท้ายของเราก็คือ dessert เป็น เป็นนม เป็นอะไรไม่รู้สักอย่างว่าเป็น dark chocolate นะคะ นี่เมนูสุดท้ายของเรา Anyway ใดๆก็คือให้วิวครับ ไม่ใช่วิวนี้นะ ไอ้ไม่โฟกัสอีก โอเค ไม่ใช่วิวนี้นะคะ วิวที่นี่ค่ะ ว้าวเออเลยอืม กินมาน่าชอบของหวานที่สุด มันเป็นแบบว่าพุดดิ้งพุดดิ้งแล้วก็เป็นโยเกิร์ตเนาะยำยำยำโอเค น่าจะชอบแหละ ไปดิ จึงจึง like a jelly pudding วิวดีมากเลย แต่ว่าเอาจริงๆก็คือรสชาติ so so มาก ไม่ได้แบบ special คือเขาน่าจะไว้สำหรับ เออน่าจะเอาไว้สำหรับ drink แอลกอฮอล์พวกเนี้ยเพราะว่าเล่มเมนูของอาหารน่ะมีแค่หน้าเดียว แต่ว่าพอเป็นแอลกอฮอล์เนี่ยหนามาก ดีมากนะคะ ก็ใครมีโอกาสมาสิงคโปร์แล้วก็ตอนกลางคืนไม่รู้จะทำอะไรก็มาที่นี่ได้ as Atlas right Atlas
Atlas.
Atlas นะคะ กลับแล้วคืนนี้ก็